ลา บิลา เป็นไรลูก มากินอาหารเหรอคะ ใช่ไหมคะ บิลา โอ้ที่อยู่ของเพิ่นพี่น้องบิลาจะอยู่กับพ่อบ้านเนาะโดนแล้วได้บ่ได้มาเห็นคุณสมบัติบ่ได้ค่อยได้เข้ามาในโซนโรงอาหารที่พ่อบ้านเฮ็ดอาหารให้งัวเนาะบิลา เออ วันนี้พ่อบ้านเพิ่งให้อาหาร อ่าเปลือกล่างผสมอาหารให้งัวแล้ว บิลามาเฝ้าพี่น้องมึงดูบิลา เออไปไปหาผักกระเดาพี่น้องเฮาคุณสมบัติจะพาขึ้นย่างไปใส่ต้นผักกระเดามื้อนี้เฮานะคะผักกระเดาอ่า งามแล้วว่าซั่นว่าสิขึ้นไปเก็บค่ะมื้อนี้เนาะบิลาไปด้วยไหม บิลาไปด้วยไหมคะไปไปด้วยกันไหม ก่อนสิฮอดต้นอ่าผักกระเดาพี่น้องเห็นบ่ เห็ดไข่ไหมยังออกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแห้งแล้วนี่เห็นบ่เห็นบ่เพิ่นแห้งแล้วเนาะอันนี้คือสิแม่นเห็ดไข่น้ำหมอกเด้อพี่น้องไปคุณสมบัติสิพาขึ้นไปเก็บ ผักกระเดาพี่น้องนะคะ พาสำรวจบ้านสวนพี่น้องเมื่อกี้นี่ลงอ่าผสมอาหารกับมีนกบินหลามาเบิงบ่ดีต้นบักกอกพี่น้องต้นบักกอกสุกไปสุกแล้วหล่นแล้วได้พี่น้องเอ้ยไผอยากได้ผักอ่ามื้อวานมื้อก่อนนี่ป้าเพิ่นมาจากอุดรเพิ่นก็มาเก็บได้พี่น้องสุกแล้วค่ะสุกแล้วสุกแล้วนี่แหมเห็นบ่พี่น้องสุกแล้วหล่นแล้ว หลายพร้อมพุ่นล่ะค่ะทุกคนอ่าเห็นบ่หลายๆคุณสมบัติว่าสิพาไปเอาผักสะเดาซั่นดอกว่าแต่ยังผ่านต้นมะกอกก็อดบ่ได้ที่จะมาให้ทุกคนเบิ่งมะกอกแซ่บอยู่ได้พี่น้องเห็นบ่หล่นแล้วค่ะสุกแล้วมาไผอยากได้ ทางผ่านสิไปเก็บผักกระเดาพี่น้องเห็นบ่ กล้วยเล็บมือนางก็สวยงามค่ะกล้วยเล็บมือนางอยู่เหนือต้น ทุเรียนค่ะทุกคน อันนี้เงากล้วยเล็บมือนางเนาะสวนนี้ก็คือสวนทุเรียนค่ะแต่ว่ามีต้นไม้หลายๆอย่างผสมผสานเนาะมื้อนี้ธรรมชาติค่ะคุณสมบัติพายางเลาะขึ้นไปเก็บสะเดาค่ะสะเดาสิเป็นจั่งใดยังบ่ได้เห็นต้นอยู่เด้แต่ไปตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเห็นกำลังตุ่มพี่น้องเบิ่งต้นทุเรียนเฮาแหน่อู้อุ้ยตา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 ยอ่าอันนี้คือต้นทุเรียนนะคะพร้อมกับกล้วยเล็บมือนางจ้าป๊าดดอกหญ้ามางามแถวทุกคน เออ ปกปิดต้นทุเรียนเฮาเอ๊ะต้นทุเรียนต้นนี้คือบ่สวยเนาะใบคือสีเหลืองแต่ว่าหญ้าคืองามแท้ล่ะทุกคนงามบ่คะอ่างามบ่งามปล่อยไว้คุณสมบัติพาไปเก็บสะเดาสำรวจอธิบายค่ะโซนนี้คือโซนมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะปีนี้น่าจะได้ผลผลิตปีที่แล้วบ่ได้ย้อนหยังเฮาตกแต่งกินเฮาอ่าเฮ็ดให้เพิ่นเป็นสาวก็เลยบ่ได้ผลผลิตปีนี้น่าจะได้เบิ่งลักษณะต้นอ่า มะม่วงเฮาแล้วสวยงามนะคะคุณสมบัติพาเขาโซนนี้คือโซนมะม่วงใหญ่พี่น้องอันนี้เฮาปลูกโดนแล้วนะคะอันนี้คือมะม่วงหลายๆพันธุ์ค่ะมีทั้งน้ำดอกไม้มีทั้งอ่าแก้วแก้วใหญ่แล้วก็ฟ้าลั่นโชคอนันต์นะคะ อ่าบักม่วงมันอกร่องมีต้นหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือโซนป่ามะม่วงใหญ่เนาะสิตรงกันข้ามกับทั้งพุ่นเด้ทั้งพุ่นนี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงมหาชนกแก้วขมิ้นสวนทุเรียนสวนเงาะนะ อันนี้คือบ้านสวนจำปาสารคุณสมบัติพาเขามาโซนนี้เพื่อหยังเพื่อที่จะไปเก็บสะเดาต้นนั้นไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิงามบ่แต่ตัวนี้คือหญ้าค่ะพ่อบ้านปลูกหญ้าหญ้าอิหยังหญ้ารูซี่เพราะว่าเฮามีงัวพี่น้องเพิ่นตัดไปแล้วแต่ว่าเผอิญบ้านสวนเฮาน้ำบ่พอพี่น้องคันแม่นน้ำพอได้ฝุ่นได้ปุ๋ยนี่มันสิงามเด้อันนี้คือเฮาบ่ได้รดน้ำเลยตั้งแต่เฮาตัดไปนะคะ ไปต้นอ่าผักสะเดาเฮาเลยพี่น้องตาพี่น้องมาเบิ่งสะเดาเฮาบานเบิดแล้วค่ะ มันสิได้บ่ล่ะนี่ บานหมดเลยค่ะ บานหมดเลยมื้อนี้สิต้องได้เอาลงบักคัก บานแล้วค่ะ อันนี้คือบ้านสวนเฮาผสมประสานในหลายอย่าง อันนี้คือหญ้าลูซี่หม้องนี้เพิ่นบ่ได้ตัด อันซุมตัดแล้วกำลังสิเกิดใหม่พี่น้อง อันนี้คือบ้านสวนจำปาสารเฮาปลูกไม้ผสมประสานในหลายอย่างนะคะ ต้นใหญ่ๆน่ะคือต้นตะกูแล้วก็มีอ่ากอไผ่เลี้ยงน้องพี่น้อง แต่มื้อนี้คุณสมบัติมาโฟกัสต้นสะเดาพี่น้อง คุณสมบัติบ่อยู่บานเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮ้อฮะเก็บผักสะเดาพี่น้องสิได้น้อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้เก็บค่ะ อ่าส้มโอก็มีค่ะ อันนี้คือต้นส้มโอเนาะ อ่า ต้นส้มโอนะคะ มา โอ้ยสะออนผักสะเดาบานมาแล้วเฮ็ดจั่งใดคุณสมบัติสิเอาจั่งใดนี่ อันต้นข้างล่างมันไคอยู่แต่ว่าอยู่ยอดแหมพี่น้องบานหมดเลยนะ เก็บสะเดากันก่อนนะคะ ทุกคน ก่อนสิเก็บผักสะเดาพี่น้อง คุณสมบัติพามาเบิ่งหมากเล็บแมวแหมพี่น้องเห็นบ่เพิ่นเริ่มจะสุกแล้วเด้นี่เห็นบ่มีหน่วยจะสุกแล้วเห็นบ่คะนี่ อ่า อันนี้คือหมากเล็บแมวเด้อผู้ใดเคยเห็นบ่คะ อ่า คุณสมบัติว่าบ้านสวนคุณสมบัติมีได้หลายอย่างนะคะ อันนี้คือเฮาบ่ได้ปลูกนะคะ ทุกคนเพิ่นเกิดเอง อ่า เพิ่นเกิดเองนะคะ อันนี้คือหมากเล็บแมวว่าซั่นว่าไทเอิ้นว่าเอิ้นหมากเล็บแมวคันเพิ่นสุกก็จะเป็นสีดำคือคุณสมบัติให้เบิ่งเนาะคันสุกก็คือจะเป็นสีนี้เลยนะคะ นี่สีดำนะพี่น้องเนาะสีดำเด้อตอนนี้ยังบ่ได้สุกค่ะ แต่ว่าอุ้ยเพิ่นมีหนามหลายพี่น้องดกบ่ก็เริ่มแล้วนะเริ่มสิเหลืองแล้วพี่น้องอ่าโฟกัสต้นสะเดามื้อนี้ พี่น้องลมก็ลมเด้นี่คุณสมบัติให้เบิ่งมื้อนี้ลมขนาดเด้นะคะ ท้องฟ้าเปิดนะพี่น้องลมคักบ่ลมคักมื้อนี้คุณสมบัติสิเก็บสะเดาได้บ่ล่ะฮือพี่น้องคือลมคักให้คุณสมบัติสิขึ้นได้บ่แต่ต้นก็บ่สูงดอกค่ะ ทุกคนแต่ว่าสวยงามบ่มาเบิ่งยอดสะเดาแหน่มื้อนี้เก็บค่ะป๊าดกำลังสวยงามเลยค่ะอู้ยคุณสมบัติบอกแล้วว่าคุณสมบัติไปกีฬาหนึ่งอาทิตย์กลับมาก็เป็นงาน ทั้งงานบวชทั้งงานขาวดำคุณสมบัติบ่ว่างมื้อนี้วันพุธที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ที่ยี่สิบเจ็ดคุณสมบัติย่างเข้ามาคิดว่าเพิ่นสิบ่ทันได้บานปานนี้บ่ได้แท้เพิ่นละบานหมดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่อ่านี่งวดที่แล้วต่ำๆจังซี่กำลังสวยมื้อนี้บานไปเลยนะคะ บานบ่บานคุณสมบัติก็สิได้เก็บเบิดค่ะมื้อนี้เนาะมาเก็บนำคุณสมบัติเลยค่ะ เก็บเลยโอ้ยมื้อนี้สิเก็บเบิดนะคะ ทุกคนเอ้ยทุกครั้งนี่คือคุณสมบัติสิเก็บก็คือต้นเดือน พฤศจิกาเนาะพี่น้องต้นเดือนพฤศจิกาจนนี้ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วนะคะเพราะว่าผักสะเดาทั่วไปนี่สิออกประมาณเดือนมกราเนาะทุกคนเนาะประมาณเดือนมกราผักสะเดาทั่วไปสิออกแต่บ้านสวนจำปาสารนี่ผักสะเดาเฮาสิออกก่อนนะคะประมาณเดือนพฤศจิกานะคะพฤศจิกากลางๆเดือนปลายเดือนเห็นบ่อันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะทุกคนยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาเห็นบ่อุ้ยบานไปแล้วจังไหนเนาะอะเก็บพี่น้องเก็บเก็บผู้ใดอยากได้ไปกินกับลาบกับก้อยกับป่นกับหยังมาเอาได้เลยนะคะพิกัดบ้านสวนจำปาสารมื้อนี้คุณสมบัติเก็บสะเดานะคะทุกคนอ่ะเบิ่งมื้อนี้สิได้หลายปานใดรับรองว่าได้หลายคันเก็บลงหมดนี่เป็นกระสอบพุ่นแหละพี่น้องได้บักหลายเลยนะคะลงแบ่งปันเด้อค่ะมื้อนี้เอาลงแบ่งปันนะคะกำลังสวยๆเลยจ้าเอาภาพมาเบิ่งลักษณะต้นคุณสมบัติสิขึ้นได้บ่นี่เฮ้ยทุกคนคุณสมบัติก็บ่ได้แม่นผู้ใหญ่ปานใดเด้ผู้น้อยอยู่แต่ทุกปีคุณสมบัติก็ขึ้นค่ะต้องขึ้นคันบ่ขึ้นบ่ได้นะคะมันสิบ่ถึงเฮาต้องไปซ้ำแต่ละปีนี่เฮาก็ไปตกแต่งซ้ำไปหางามันลงมากะตกแต่งไปนำพร้อมนะคะโอ้ยบานเบิดเลยเพื่อทุกคนอ่ะมื้อนี้บานบ่บานก็เก็บแล้วนะคะทุกคนเนาะอ้าวมาเก็บสะเดาด้วยกันเลยค่ะบ้านสวนจำปาสารมีสะเดาออกช่วงเดือนพฤศจิกาอยู่สี่ต้นพี่น้องอยู่สี่ต้นเบิ่งลักษณะต้นมื้อนี้คุณสมบัติสิขึ้นนะคะมาขึ้นเบิ่งนำกันเลยมื้อนี้คุณสมบัติสิขึ้นได้บ่ทุกคนว่าบ่ขึ้นได้บ่นี่คุณสมบัติมื้อนี้จะขึ้นต้นสะเดานะคะมื้อนี้เบิ่งแล้วลักษณะบ่เอาบ่ได้บานเกือบเบิดแล้วมันสิบ่แซ่บพี่น้องผักสะเดานี่แซ่บก็คือซ้ำนี่นี่พอดีแซ่บนี่เห็นบ่ทุกคนซ้ำนี่นี่สิพอดีนะคะพอดีแซ่บแต่ว่าคันบานแล้วนี่คุณสมบัติก็บ่มั่นใจแล้วว่าเพิ่นสิแซ่บบ่นี่ซ้ำนี่อู้มื้อนี้ลมคักเด้อค่ะทุกคนเด้อบานซ้ำนี่ก็จังนึงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพอดีนี่คือประมาณนี้นี่มากขนาดนี้มื้อเช้านี่คุณสมบัติเอาลงกินกับปไอ้ลาบปลาดุกก็แซ่บพี่น้องสะเดาบ้านสวนเฮาแซ่บนะที่เพิ่นสิออกก่อนนะคะจะออกช่วงเดือนนี้แหละนะคะช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะที่คุณสมบัติเอาให้เบิ่งนะคะมื้อนี้คุณสมบัติได้โอกาสมื้อนี้สิเก็บหลายเติบเก็บจนว่าพุ่นละเนาะที่ไอ้มันบานๆนี่สิเก็บให้เบิดเลยมาเก็บนำกันว่าสิได้จักกระสอบมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือเบิ่งเนี่ยอุ้ยแต่ว่าลมๆเด้มื้อนี้ต้นก็บ่สูงดอกพี่น้องแต่คุณสมบัติก็ต้องขึ้นเนาะมามาขึ้นกับคุณสมบัตินี่ต้นผักสะเดานะคะนี่ <laughs> คุณสมบัติขึ้นต้นสะเดาได้เอาบรรยากาศมุมสูงมาให้ทุกคนเบิ่งทุกปีคุณสมบัติก็สิขึ้นจังซี่แหละพี่น้องนะคะขึ้นมาเบิ่งอ่าขึ้นมาเก็บผักสะเดาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ต้นมันก็สูงเติบนะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าก็ต้นใหญ่เบิ่งนะคะเอาให้เบิ่งนะคะว่ามันเป็นจังไดเนาะคุณสมบัติขึ้นได้แล้วขึ้นทุกปีค่ะขึ้นทุกปีนะคะเอาเบิ่งบรรยากาศมุมสูงมาให้ทุกคนได้เบิ่งนำอีกว่าบรรยากาศดีบ่คะทุกคนอ่าอันนี้คือบ้านสวนจำปาสารได้พี่น้องเด้อเห็นบ่ทางพี่ก็สิมีต้นไผ่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาโซนนี้แหละพี่น้องเห็นบ่โอ้ทางพุ่นละสะเดาบานมาแล้วคุณสมบัติเสียดายเด้อ่าย้อนมีภารกิจหลายๆอย่างพี่น้องภารกิจหยังแน่กับติดงานเนาะมีงานบวชงานขาวดำงานกีฬาอ่ะไปตามวิธีการได้สำเร็จก็เอามื้อนี้สิเก็บผักกระเดาพี่น้องมาเก็บลงคุณสมบัติเลยนะคะ